สวัสดีครับทุกคนพามาชมบ้านเดี่ยวโซนบ้านค่ายนะครับ แถวนิคมโรจนะบ้านค่าย ใกล้ๆโรงเรียนวัดหนองกลับ เป็นบ้านเดี่ยวที่ราคาดีมากเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 1.79 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าหลังขนาดนี้นะครับ นี่คือบ้านตัวอย่างนะ หลังประมาณเนี้ยเราขายกันที่ราคา 1.79 ล้านบาทนะครับ พามาดูข้างในก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับโรงจอดรถมีส่วนต่อเติม แล้วก็ปูกระเบื้องให้ มีพื้นที่ข้างบ้านแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆพาไปดูในบ้านกันนะครับหน้าบ้านก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้ แบบแปลนแต่ละหลังก็จะต่างกันไป แต่คือยืนพื้นว่าพื้นที่ 50 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเนี่ยเราขายราคาอย่างที่แจ้งไปเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวห้องโถงนะครับ บ้านมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนแรกกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนแรกนะครับผม ห้องนอนที่1ต่อมาก็จะเป็นห้องนอนที่2นะครับ ห้องนอนที่2เนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ถ้าเป็นภาษาทางการก็เรียกว่าห้องนอน master เนาะ นะครับ สุขภัณฑ์ของเราก็จะเป็นตัว American Standard นะครับ ปุ๊บ แล้วก็ จะเป็นห้องนอนที่3นะครับ อันนี้จะเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ อันนี้บ้านเราก็ 90% แล้วนะครับผมเหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อย ห้องครัวนะครับ ก็จะมีประตูเปิดไปครัวกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ครัวจะเป็นครัวกว้างแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นซิงค์เคาน์เตอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับ หน้าห้องน้ำก็จะมีตัวที่ล้างมือนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ อยู่โซนบ้านค่ายนะครับ ลูกค้า